สวัสดีครับผม มาเจอกันคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ ก็ พอดีมาเจอ เทคนิคพิเศษ กับปัญหาที่คนหลายๆคนชอบเจอกับ ต้นไม้พันธมิตรครับผม ต้นไม้แห่งชีวิตต้นนี้ มันจะมีปัญหาก็คือมันจะชอบขาดปุ๋ย ขาดน้ำแล้วก็ จะไม่สามารถเด็ดลูกไม้ได้ก็ ทีนี้จะจะมาบอกเคล็ดลับนิดนึงเกี่ยวกับการบำรุงก็ มันจะมีปัญหาก็คืออย่างเนี้ยก็การบำรุงสถานะขาดปุ๋ย พอเรากดมาดูปุ๊บมันจะถามหาแต่ปุ๋ยอย่างเดียวเลย ทำไงล่ะทีนี้ ไม่มีปุ๋ยจะต้องไปหาซื้อหรือเปล่า ก็จริงๆมันจะมีทริคพิเศษนิดนึงครับว่า มันสามารถใช้น้ำก็ได้ ใช้น้ำมาลดแทนก็ได้แต่ว่า มันจะต้องมีเทคนิคนิดนึงก็คือ เรากดต้นไม้พันธมิตร พอกดปุ๊บเนี่ยเราก็กดไปที่การบำรุงรัวๆเลยมันก็จะขึ้นอ่ะอย่างตอนนี้เรากดช้าๆกดบำรุงมันก็จะมาแค่นี้แต่ถ้าเรารีบทำแบบเร็วๆอ่ะลองดู เห็นไหมครับก็เรากดรัวๆเลยเรากดรัวๆช่วงที่มันโหลดเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเกมมันจะเป็นบั๊ก เราก็จะสามารถใช้พวกเนี้ย ดูตอนนี้เป็นหก หกชั่วโมงแปดนาทีพอเราใช้ปุ๊บ อ่ะเห็นไหมครับก็ มันจะใช้พวกน้ำพวกอะไรแทนปุ๋ยได้ทุกอย่างเลย อันนี้เห็นไหมก็เหลือห้า ห้าชั่วโมงสามสิบสอง อ่าอย่าลืมครับผมก็คือกด จากที่แรกกดช้าๆใช่ไหมมันไม่ขึ้น แล้วก็ปิดไปที่ต้นไม้เนี่ยมาที่หน้านี้แล้วก็กดต้นไม้แล้วก็กดรัวๆเลย อ่าลองดูต้องกดรัวๆนะครับ อ่าตอนนี้ของมันหมดไปละมันก็จะไม่ขึ้นละ อ่าเหมือนกัน ในสถานะที่มันขาดปุ๋ยขาดต้นไม้เนี่ย ลูกไม้เนี่ยไอ้ลูกผลไม้เนี่ยตอนนี้เราเด็ดฟรีไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าอ่าตอนนี้เนี่ยเราเด็ดฟรีเด็ดไม่ได้นะ ตอนนี้ผมมีเด็ดระดับสูงสองลูก ถ้าเราอยากจะเด็ด มันทำยังไงในสถานะที่มันขาดปุ๋ย ก็เหมือนกันครับพอกดปุ๊บกดรัวเห็นไหมมันจะขึ้นมา กดปุ๊บแล้วเรากดไปที่ตัวเด็ดระดับสูงกดรัวๆเลยมันก็จะขึ้นมาปุ๊บเราก็สามารถจะ เด็ดได้ครับเห็นไหม แล้วเหมือนกันถ้าเรากดไปช้าๆมันไม่ขึ้นใช่ไหมกดอย่างนี้ไม่ขึ้น ปิดใหม่เหมือนเดิมกดแล้วกดรัวๆมาอีกแล้วเห็นไหม นี่ครับวิธีการกดรับผลไม้ทั้งทั้งที่ มันยังเป็นสถานะขาดปุ๋ยอยู่โอเคคลิปนี้สั้นๆแล้วก็มีปัญหาคือคลิปที่แล้วที่ลงมาเนี่ยผมลองใช้โปรแกรมนี้ ลองใช้โปรแกรมนี้ลงผ่านมือถือ แล้วมีปัญหาคือเสียงมันหาย คลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันว่ามันหายหรือหรือว่าไม่หาย บางคนบอกว่ากำลังบอกทริคอยู่เลยแล้วมันหาย คือทริคที่แล้วเนี่ยบอกไปเกี่ยวกับ การโจมตีปราสาทร้าง ว่า ในการโจมตีปราสาทร้างเนี่ย มันจะมีทหารของเราเนี่ยจะตายทีละสี่ตัวห้าตัวสิบตัว แต่ถ้าเราจะไม่ให้มันตายอ่า ถ้าเราจะไม่ให้มันตายเยอะขนาดนั้นในการโจมตีปราสาทร้าง เราก็ต้องเข้าใจกฎของเกมก่อนว่าเกมเนี้ย ทหารราบ หรือทหารหนุนเนี่ยมันจะเดินทับหน้าก่อน ถ้าทหารไปเยอะมันก็จะมีโอกาสที่จะตายเยอะ แต่ถ้าเราทำให้มัน เอ่อเขาเรียกว่าไงอะไปนิดเดียว เราให้มันไปนิดเดียวอย่างเช่น อ่าเนี่ย ทหารสมมุติว่า เนี่ยเรามีทหารอยู่หลายๆประเภทเลย แต่ทหารหนุน เนี่ยทหารหนุนทหารราบเลเวลสองเนี่ย เรามันไปแค่ตัวเดียวเนี่ย มันก็จะตายแค่ตัวเดียว นั่นคือเทคนิคของ เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นเทคนิคของ การที่ทำให้ทัพเราสูญเสียน้อย ก็บอกให้รู้นะอันนี้เป็นเมืองฟาร์มผมเป็นเมืองฟาร์มที่เล่นมือหนึ่งใน หลายๆฟาร์มทำเอาไว้เพื่ออนาคต ปล่อยมันล่องลอยมาก่อนแล้วก็คอยดูลาดเราเมืองอื่นแล้วก็เดี๋ยวอนาคตค่อยทยอยเรียกรวมกัน ครับผมสำหรับทริคพิเศษวันนี้อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ การเด็ดลูกไม้ทั้งๆที่ต้นไม้ยัง ไม่สมบูรณ์อ่าก็คือ ลูกไม้ขาดปุ๋ยขาดอะไรเนี่ย เด็ดได้ก็คือตอนช่วงที่เรากด แล้วรีบกดรัวๆเลยก่อนที่มันจะเริ่มโหลดรีบกดรัวๆเลยนะ กดปุ๊บกดรัวๆเลยมันก็จะขึ้นมา เนี่ยให้เราเล็งไว้ว่าตรงนี้มันอยู่ช่วงบำรุงหรือว่าเด็ดฟรีหรือว่าเด็ดระดับสูงมันอยู่ตรงไหน ให้เราเล็งไว้เลยพอเรากดปุ๊บก็อ่ะกดผิดอัน ให้เรารีบกดรัวๆไปเลยมันก็จะขึ้นมา โอเคครับผมตามนั้นคลิปนี้สั้นๆเอามาทดลองเสียงด้วยว่ามันเป็นยังไงโอเคครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ ยังไงก็ กดติดตามกันด้วยจะหาเทคนิคพิเศษมาบอกกันตลอดโอเคครับผมสวัสดีครับ